ดูแนวทางการแก้ไขเรื่องการค้ามนุษย์ระดับนโยบายกันไปแล้วนะคะมาดูเรื่องการทำงานในพื้นที่ในการปราบปรามการค้ามนุษย์ของเจ้าหน้าที่กันบ้างค่ะทหารกองเรือยุทธการทัพเรือภาคหนึ่งก็ตรวจจับเรือประมงสัญชาติเวียดนามห้าลำจับได้พร้อมกับลูกเรือแล้วก็ไต้กงขณะลักลอบทำการประมงพร้อมกับเร่งขยายผลสอบสวนว่ามีการสอดแนมให้กับเรือดำน้ำประเทศเพื่อนบ้านด้วยหรือไม่ค่ะโดยเจ้าหน้าที่นะคะตรวจอ่าวกองเรือยุทธการทัพเรือภาคที่หนึ่งนำเรือหลวงหัวหินและก็เรือตรวจการหนึ่งหนึ่งหนึ่งออกตรวจพื้นที่อ่าวไทยบริเวณแบริ่งสามหกศูนย์ห่างจากเกาะจวงประมาณสี่สิบไมล์ทะเลหลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีเรือประมงสัญชาติเวียดนามประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลำเข้ามาทำการประมงในน่านน้ำไทยโดยจุดแรกค่ะห่างจากเกาะจวงประมาณสามสิบไมล์ทะเลพบเรือประมงสัญชาติเวียดนามจอดลอยลำทำประมงเจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจค้นแล้วก็ควบคุมเรือพร้อมกับนำลูกเรือมาสอบปากคำ ส่วนกำลังเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งนะคะเข้าไปตรวจสอบเรือประมงอีกลำหนึ่งที่อยู่ห่างออกไป สามถึงสี่ ไมล์ทะเลจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวลูกเรือที่จับได้ สี่สิบสาม คนไปที่เรือต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งพร้อมให้ทหารนาวิกโยธินควบคุมไต้กงเรือห้าลำเข้าฝั่งเพื่อนำตัวไปดำเนินคดี ทางด้านนาวาโทโสพลตั้งวิทยาโนไทยหัวหน้ายุทธการและการฝึกทัพเรือภาคที่หนึ่งก็เปิดเผยนะคะว่าวันนี้ทหารเรือต้องการพิสูจน์ทราบว่าเรือประมงสัญชาติเวียดนามเข้ามาทำการประมงในน่านน้ำไทยด้วยจุดประสงค์ใดไปฟังเสียงนาวาโทโสพลค่ะ
สำหรับภารกิจที่เราออกออกเรือมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็เรา จับเรือได้ทั้งหมดห้าลำทั้งหมดนะฮะแล้วก็ลูกเรือเป็นผู้ชายทั้งหมดสัญชาติเวียดนามเนี่ย สี่สิบสาม สี่สิบสามคน ครับ ขั้นตอนขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำลูกเรือทั้งหมดรวมทั้งเรือด้วยนะครับเข้าที่ฐานทัพเรือสัตหีบนะเพื่อทำการ สอบสวนแล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
หลักๆภารกิจที่เรามาวันนี้เพราะอะไร
ภารกิจวันนี้ ว่าด้วยกฎหมายของสิทธิสิทธิการประมงนะครับเพราะว่าทะเลทะเลของประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น ทรัพย์สมบัติของประชาชนทุกคนนะครับทหารเรือก็มีหน้าที่ในการที่จะพิทักษ์รักษาตรงนี้ไว้ให้กับกับคนไทยที่จะได้ใช้ทรัพยากร ในทะเลของของบ้านเรานะครับแล้วก็ อาจจะเกี่ยวเนื่องเรื่องความมั่นคงด้วยอีกส่วนหนึ่งครับ
ทางนี้เจ้าหน้าที่ค่ะจะสอบสวนในเชิงลึกว่าเรือดังกล่าวเนี่ยเข้ามาทำประมงแอบแฝงหรือเข้ามาตรวจสอบความลึกของร่องน้ำเพื่อให้เรือดำน้ำบางประเทศเข้ามาหรือไม่เพราะว่าจากการข่าวนะคะพบว่ามีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีความพยายามเข้ามาสำรวจพื้นที่ใต้ท้องทะเลฝั่งอ่าวไทยด้วยค่ะ